ช่องนิยายเสียง Voice of Angel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย เอ ไอ เพื่อความบันเทิงสำหรับทุกคน โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดิมพันเสน่หา ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ความรักสุดบังเอิญของเวินอี สีหน้าของหนานกงงเยี่ยเย็นเยือกราวกับปกคลุมไปด้วยหิมะ แววตาที่มองเหลิ่งรั่วปิงคล้ายมีเมฆดำ มันไม่เหมือนกันนี่ครับ หืม ตอนนั้นคุณเกือบแต่งงานกับไซตี้จวินคุณคิดว่าผมจะยอมให้คุณกับว่าที่เจ้าบ่าวเป็นเพื่อนกัน พูดถึงเรื่องนี้หนานกงงเยี่ยยกยิ่งงอนมากกว่าเดิม ผมขอถามคุณ ตอนนั้นคุณชอบไซตี้จวินที่ตรงไหน ถึงได้ตกลงแต่งงานกับเขา หืม ถ้าเป็นเมื่อก่อนหนานกงงเยี่ยที่กำลังโมโหต้องจับคางเหลิ่งรั่วปิงแน่นแล้ว ตอนนี้เขากลับทำไม่ลงคอ มองดูหนานกงงเยี่ยที่หึงหวงกับเรื่องในอดีต เหลิ่งรั่วปิงหัวเราะ เสียงดัง เรื่องมันผ่านไปนานแล้วนะคะคุณยังจะหึงอีก ไม่เหมือนคนที่จะเป็นพ่อคนเลย ไม่ว่าในอดีตฉันจะเคยมองผู้ชายคนไหน สุดท้ายก็ถูกคุณหลอกกลับมา พูดถึงเรื่องนี้หนานกงงเยี่ยภาคภูมิใจขึ้นมาทัน ผมมีวิธีในการตามตัวภรรยากลับมา หึ สมน้ำหน้าไซตี้จวินทำได้แค่เสียใจ เหลิ่งรั่วปิงตบแผงอกกว้างของหนานกงงเยี่ยย้อยด้วยความออดอ้อน เป็นตำแหน่งเดียวกับที่เธอใช้มีดบินทำร้ายเขา เมื่อตอนตัดสินใจไปจากเมืองหลง บาดแผลในวันนั้นทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้จู่ๆ เธอก็รู้สึกเสียใจขึ้นมา ลูบจับแผลเป็นนั้นด้วยความปวดใจถึงแม้จะมีเสื้อเชิ้ตกั้นเอาไว้ แต่เธอก็สัมผัสได้ถึงรอยแผลที่นูนขึ้นมา ตอนนั้นเธอใจร้ายขนาดนี้ได้อย่างไร เธอทำร้ายผู้ชายที่รักตัวเองมากขนาดนี้ได้อย่างไร หนานกงงเยี่ยรู้ว่าเหลิ่งรั่วปิงกำลังเสียใจเรื่องอะไรทุกครั้งที่เธอเห็นรอยแผลเป็นนี้ของเขาเธอก็จะเสียใจทุกครั้ง รอยแผลเป็นนี้ทำให้เขามีความสุข แต่ก็ทำให้เขาปวดใจ พอแล้วครับ เรื่องมันผ่านไปแล้วอย่าคิดถึงมัน อีกเลย หืม จับมือของเธอขึ้นมาประทับจูบลงไปด้วยความอ่อนโยน นั่นคือร่องรอยของความรัก ไม่ใช่แผลเป็น ผู้ชายทั้งโลกไม่มีใครโชคดีเหมือนผม ที่ทำให้คุณรักได้ เหลิ่งรั่วปิงพยายามกลั้นน้ำตายิ้มแล้วซบลงในอ้อมกอดของหนานกงงเยี่ย คุณไม่มีวิธีในการตามภรรยาเลยสักนิด ใช่เขาไม่มีวิธีดีๆ ในการตามภรรยาเลยสักนิด เขามีแต่ความเผด็จการไม่มีทักษะด้านความรักแม้แต่น้อย เขาไม่รู้จักความรัก ที่เขาทำให้เธอยอมกลับมาได้ ล้วนเป็นเพราะทุ่มสุดชีวิต หนานกงงเยี่ยยิ้มถูกต้อง เขายอมรับเขาเป็นคนนิสัยเสียไม่เคยรู้วิธีเอาใจผู้หญิง ถ้าตอนนั้นไม่ใช่ทุ่มสุดชีวิตเพื่อพาตัวเหลิ่งรั่วปิงกลับมา ตอนนี้เธอคงไม่อยู่ในอ้อมกอดของเขา ความรักบนโลกใบนี้คำพูดหวานหยดย้อยใดๆ เมื่อเทียบกับความรักที่บ้าคลั่งล้วนสูญเปล่าเขาใช้ชีวิตในการรักเธอ ดังนั้นเธอต้องเป็นของเขาตลอดไป เวินอีโทรหาเหลิ่งรั่วปิงขณะที่อยู่ในคาเฟ่แห่งหนึ่ง หลังจากพูดคุยกันเสร็จเธอก็เดินไปจ่ายเงินตอนเดินออกไปนอกร้านบังเอิญชนเข้ากับใครคนหนึ่ง คนคนนี้เป็นผู้ชายรูปร่างสูงโปร่ง แต่ดูอ่อนแอเล็กน้อยเขาสวมชุดสูทสีดำแบรนด์ดังแสดงถึงฐานะของเขาออกมาอย่างชัดเจน หางคิ้วมีรอยแผลเป็นเล็กน้อย แต่รอยนี้จางมาก พูดได้ว่าเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่ซ่ามาก แต่ตอนนี้กลับตัวกลับใจแล้ว ผู้ชายคนนี้คือกู้จือห่อนั่นเอง ตอนนั้นเขาถูกหนานกงงเยี่ยบิดข้อมือจนหัก ความเจ็บปวดนั้นเตือนสติเขาถ้าหากเขายังเป็นคุณชายไม่เอาถ่านเขาก็จะถูกคนที่แข็งแกร่งอย่างหนานกงงเยี่ยทำทุกอย่างได้ตามใจชอบ ตอนที่เขารู้ว่าแท้จริงแล้วชูหนิงสยาไม่ใช่ชูหนิงสยา แต่เป็นเหลิ่งรั่วปิงที่มีชื่อเสียงด้านความสวย ความรู้สึกเศร้าในใจของเขาก็หายไปทันที ที่แท้เขาไม่ได้ตกหลุมรักลูกอีกาที่กลายเป็นหงส์ แต่เขาหลงเสน่ห์หงส์ตัวจริง ความใจกว้างและเย้ยหยันที่เหลิ่งรั่วปิงมีต่อเขาทำให้เขาจดจำมันได้เป็นอย่างดีเขาอยากจะแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นเหมือนหงส์ก็ต้องทำตัวให้เป็นมังกรเหมือนกับหนานกงงเยี่ยไม่อย่างนั้นเขาก็คู่ควรแค่กับชูหนิงสยาคนเดิมในอดีต ดังนั้นกู้จือเหาะเรียนรู้จากความเจ็บปวด เปลี่ยนแปลงตนเองไม่ทำตัวเสเพลไม่แต่งตัวตามแฟชั่นเขาเริ่มให้ความสำคัญกับบุคลิกของตนเองและกลับไปทำงานที่บริษัทกู้ซื่อการเปลี่ยนแปลงของเขาทำให้พ่อและพี่ชายดีใจอย่างมาก การมองผู้หญิงของเขาในเวลานี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่เที่ยวเล่นกับผู้หญิงไปทั่ว แต่อยากเจอผู้หญิงที่เย็นชาและทะนงเหมือนเหลิ่งรั่วปิงผู้หญิงที่เพิ่งเดินมาชนเขาถึงแม้จะไม่ได้เย็นชาเหมือนเหลิ่งรั่วปิง แต่เธอมีความทะนงและไม่ย่อท้อดึงดูดเขาเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงเอื้อมจับแขนของเวินอีด้วยความเป็นสุภาพบุรุษ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เวินอีรีบดึงแขนตัวเองกลับ โค้งตัวลงขอโทษ ขอโทษด้วยนะคะ กู้จือเหาะคลายยิ้มบางๆ แววตาของเขาลุ่มลึกผู้หญิงตรงหน้าคล้ายกับเหลิ่งรั่วปิงเล็กน้อย ไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกครับ เป็นความผิดของผมเอง เวินอีโล่งอก ขอบคุณนะคะ อยู่ต่างประเทศ ไม่รู้จักใครเธอไม่อยากมีปัญหา เวินอีกำลังจะเดินไป แต่กู้จือเหาะกลับคว้าข้อมือของเธอผมขอทราบชื่อคุณหน่อยได้ไหมครับ เวินอีเงยหน้าขึ้นด้วยความฉงน มองกู้จือเหาะ ผู้ชายคนนี้หน้าตาคมเข้ม รอยแผลเป็นตรงหางคิ้ว ทำให้เขาดูหล่อร้ายการที่เขาไม่ยอมปล่อยมือแบบนี้ เห็นได้ชัดว่าอยากตามจีบเธอ น่าเสียดาย ตอนนี้เธอไม่สนใจเรื่องความรัก เห็นเวินอีลังเลกู้จือเหาะคว้าโทรศัพท์ในมือของเวินอีมาอย่างรวดเร็ว เขารีบกดเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นโทรออกเสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น กู้จือเหาะจึงวางสายรอยยิ้มนั้นเคล้าไปด้วยความลุ่มหลง แล้วยื่นโทรศัพท์คืนให้กับเวินอีเขาบังเอิญเห็นตราสัญลักษณ์บริเวณหน้าอกของเวินอีคุณเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยศิลปศาสตร์ประเทศเอ้าตูเหรอครับ เวินอียิ้มด้วยความกระอักกระอ่วน แล้วพยักหน้าใช่ค่ะ กู้จือเหาะหยิบโทรศัพท์ตนเองขึ้นมา แล้วบันทึกเบอร์โทรศัพท์ของเวินอีช่วยบอกชื่อของคุณให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เวินอีลังเล ทำตัวไม่ถูกคุณคะ ฉัน ผมไม่มีเจตนาร้ายครับกู้จือเหาะยิ้มแล้วอธิบายผมไม่เป็นคุณชายนิสัยไม่ดีแล้ว คุณวางใจได้ กู้จือเหาะคิดว่าเวินอีเป็นคนในเมืองหลวงของประเทศเอ้าตูชื่อเสียงของเขาในอดีตไม่ดีเท่าไหร่ คุณชายเสเพลนิสัยแย่ผู้หญิงดีๆทุกคนต่างพากันหนีเขา ดังนั้นเขาจึงรีบอธิบายให้เวินอีฟัง น่าเสียดายที่เวินอีไม่รู้จักเขาหลังจากฟังเขาพูดจบ เธอพงาปากไม่รู้จะตอบยังไง กู้จือห่อมองเวินอีที่ตกตะลึงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะคุณมีแฟนหรือยังครับ มีแล้วค่ะ เวินอีพูดติดขัดแล้วรีบส่ายหน้าเลิกไปแล้วค่ะ กู้จือห่อยิ้มร่าดีจัง ตอนนี้คุณบอกชื่อของคุณให้ฟังหน่อยนะครับ เวินอีเม้มกัดริมฝีปากด้วยความลำบากใจเธอกำลังคิดว่าจะไปจากที่นี่ยังไงดี เหมือนอย่างที่เธอบอกกับเหลิ่งรั่วปิง ตอนนี้เธออยากจะตั้งใจแล้ว ทำให้ตัวเองยืนด้วยลำแข้งของตนได้ เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถไม่สนใจเรื่องความรัก แต่ผู้ชายตรงหน้าดูสนใจเธออย่างชัดเจน เธออยากจะรีบไปจากเขา กู้จือห่อไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ตอนนี้เขากลายเป็นสุภาพบุรุษ เห็นเวินอีลำบากใจเขาจึงไม่รีบร้อน ยืนรอด้วยความใจเย็น แววตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ เวินอีไซยาเซวียนวิ่งมาด้วยความร้อนใจดึงตัวเวินอีไปอยู่ใกล้ มองกู้จือห่อด้วยสายตารังเกียจกู้จือห่อ นายคิดจะทำอะไร เห็นไซยาเซวียนที่ดูโกรธจัดกู้จือเหาะเลิกคิ้วขึ้นด้วยความลำบากใจตอนนี้เขากลายเป็นสุภาพบุรุษแล้วไม่อาจทะเลาะกับไซยาเซวียนเหมือนเมื่อก่อนได้แล้ว ดังนั้นเขาจึงยิ้มอย่างอ่อนโยนพวกคุณรู้จักกันด้วยเหรอ ไซยาเซวียนมองกู้จือเหาะตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างไม่เป็นมิตรหือ ตอนนี้นายดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะเลยนี่ ทำไม ไม่เป็นคุณชายนิสัยเสียแล้วเหรอ กู้จือเหาะยิ้มแห้งๆแล้วมองเวินอีอย่าเซวียน เราอย่าพูดถึงเรื่องในอดีตเลยนะครับ ตอนนี้ผมกลับตัวกลับใจแล้ว หลังจากนี้คุณอย่าเกลียดผมเลย ฮ่าฮ่า ไซยาเซวียนหัวเราะ เหมือนได้ฟังข่าวแปลกประจำวันกลับตัวกลับใจแล้ว จริงๆเมื่อหลายวันก่อนพี่ชายฉันบอกว่านายเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว แต่ฉันไม่เชื่อ ฮ่าฮ่า ดูนาย ตอนนี้สิแต่งตัวเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะ มองสบายตาขึ้นมาก กู้จือห่อโดนต่อว่าจนรู้สึกประหม่าเขารู้สึกร้อนไปทั้งหน้าผมเลี้ยงข้าวพวกคุณดีไหมครับ ไซยาเซวียนเป็นคนไม่คิดเล็กคิดน้อยที่สุด ถึงแม้เมื่อก่อนเวลาเจอกู้จือเหาะทีไรต้องมีเรื่องกันทุกที แต่พอเธอได้ยินไซตี้จะวินบอกว่า ตอนนี้กู้จือเหาะไม่เหมือนเดิมแล้ว เธอเองก็ไม่ได้ถือสา ให้อภัยกู้จือเหาะเร็วยิ่งกว่าอากาศที่เปลี่ยนแปลงในฤดูร้อนได้ ในฐานะที่นายกลับตัวกลับใจ ฉันจะให้เกียรติ นาย ยิ้มแล้วหันไปมองเวินอีนี่คือเวินอี น้องสาวของเหลิ่งรั่วปิง กู้จือห่องเงยหน้าขึ้นมองเวินอีด้วยความตกใจ แล้วหันไปมองไซยาเซวียนคุณบอกว่าเธอคือน้องสาวของเหลิ่งรั่วปิง ไซยาเซวียนยิ้มร่าถูกต้อง เวินอีมาจากเมืองหลง ตอนนี้กำลังเรียนศิลปศาสตร์ในมหาวิทยาลัยศิลปศาสตร์ประเทศเอ้าตู ทั้งยังทำงานพาร์ทไทม์เป็นผู้ช่วยของประธานในบริษัทพี่ชายฉันด้วย สายตาที่กู้จือห่อมองเวินอียิ่งเปี่ยมไปด้วยความหลงไหล หลังจากเจอกับเหลิ่งรั่วปิงเขาไม่สนใจพวกผู้หญิงที่สวยแต่รูปอีกแล้ว เวินอีคนนี้เป็นผู้หญิงคนแรกที่เขาหวั่นไหวหลังจากผ่านมานานและเธอก็เป็นน้องสาวของเหลิ่งรั่วปิงนี่มันเรื่องบังเอิญจริงๆเป็นเรื่องที่ดี ดังนั้นกู้จือห่อยิ้มราวกับแสงแดดในฤดูร้อนไปกันเถอะ เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวพวกคุณ ขณะพูดเขาก็ผายมือเชิญอย่างสุภาพเชิญขึ้นรถครับคุณผู้หญิงทั้งสาว ไปกันเถอะเวินอีไซยาเซวียนไม่เกรงใจแม้แต่น้อย เธอจับมือเวินอีแล้วขึ้นไปบนรถ กู้จือเหาะนั่งประจำที่นั่งคนขับสตาร์ทรถด้วยความจริงจังระหว่างทาง เขามองเวินอีผ่านกระจกมองหลังอดไม่ได้ที่จะยิ้มพวกคุณอยากรับประทานอะไรครับ ไซยาเซวียนไม่เกรงใจแม้แต่น้อยแน่นอนว่าต้องเป็นอาหารขึ้นชื่อของประเทศเอ้าตู หูฉลามมังกร กู้จือห่ออารมณ์ดีมาก เขาตอบด้วยความชื่นมื่น ครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปกินหูฉลามมังกรกัน ทั้งสามขับรถมาจนถึงภัตตาคารสุดหรูในประเทศเอ้าตู สั่งอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ หูฉลามมังกรรวมถึงอาหารขึ้นชื่ออีกหลายอย่าง เดิมพันเสน่หา ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง การช่วยเหลือเวินอีคือการรักเหลิ่งรั่วปิง สายตาของกู้จือห่อจับจ้องที่เวินอีตลอดเวลาเวินอีเหมือนมีออร่าที่คอยดึงดูดเขานั่งมองดูเธอกินอาหาร มองดูเธอยิ้ม มองดูเธอพูด ทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำให้เขามีความสุขแบบนี้มาก่อน แน่นอนเหลิ่งรั่วปิงถือเป็นข้อยกเว้น ถึงแม้ไซยาเซวียนจะขี้เล่น แต่เธอไม่ใช่คนโง่ดวงตากลมตกลอกไปมา เธอเข้าใจทุกอย่างทันที กู้จือห่อชอบเวินอี ถ้าเป็นกู้จือห่อคนเดิม ไซยาเซวียนต้องบอกให้เวินอีคอยระวังแล้วอยู่ห่างผู้ชายคนนี้รวมถึงสั่งสอนกู้จือห่อให้เข็ด แต่ตอนนี้เธอรู้สึกว่าเวินอีกับกู้จือห่อลองคบกันดูก็ดีเหมือนกัน เรื่องที่เวินอีถูกมู่เฉิงซีทิ้ง ฉูเทียนรุ่ยเล่าให้เธอฟังแล้ว เธอรู้สึกโมโหมาก อยากจะหาผู้ชาย ดีๆ สักคนให้เวินอี ดังนั้น ตอนที่เวินอีไปเข้าห้องน้ำ ไซยาเซวียนจึงขยับเข้าไปใกล้กู้จือห่อ นี่ กู้จือห่อ นายชอบเวินอีเหรอ อืม กู้จือห่อพยักหน้าโดยไม่ปิดบัง ไซยาเซวียนพูดด้วยความจริงจัง เหอ เวินอีเป็นผู้หญิงที่ดี ถ้านายคิดจะตามจีบเธอ นายตัดสินใจเรื่องระหว่างนายกับเธอได้ ใช่ไหม ไม่มีปัญหา กู้จือห่อพูดด้วยความหนักแน่น ตั้งแต่จบเรื่องของชูหนิงสยา พ่อกับแม่รวมถึงพี่ชายของผมก็ไม่มียุ่งเกี่ยวเรื่องงานแต่งงานของผมแล้ว นายจริงจังกับเธอ จริงๆ ใช่ไหม จริงจังมาก กู้จือห่อมองไซยาเซวียนด้วยความจริงใจ ไม่กลัวว่าคุณจะหัวเราะเยาะผม ตอนนั้นผมรู้สึกกับชูหนิงสยา ไม่สิ เหลิ่งรั่วปิง ผมตกหลุมรักเหลิ่งรั่วปิงจริงๆ แต่คว้าเธอไว้ไม่ได้ ตอนนี้ตามจีบน้องสาวของเธอ ผมก็รู้สึกว่าชีวิตนี้สมบูรณ์แบบแล้ว ฮ่าฮ่า ไซยาเซวียนหัวเราะ หึ นายเล่าให้ ฉันฟังหน่อยสิ ตอนนั้นแขนของนายหักได้ ยังไง หลังจากกู้จือเหาะแขนหักทุกครั้งที่เจอเหลิ่งรั่วปิงเขาก็รีบวิ่งหนีทันทีไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับเธอ ไซยาเซวียนคิดว่าต้องเกี่ยวข้องกับเหลิ่งรั่วปิงแน่ กู้จือเหาะถอนหายใจอย่างเสียหน้าโดนหนานกงงเยี่ยหัก เขามาเตือนผมไม่ให้ยุ่งกับเหลิ่งรั่วปิง ไซยาเซวียนเบ้ปากให้ตายสิ คุณหนานกงงเยี่ยโหดเหี้ยมเหมือนอย่างที่คนอื่นพูดกัน จริงๆคิดอยากจะหักมือคนก็หัก กู้จือเหาะยิ้มแต่ผมต้องขอบคุณเขานะ ถ้าไม่ใช่เพราะเขาทำกับผมแบบนี้ ผมคงไม่เปลี่ยนตัวเอง แขนหักครั้งนั้น ทำให้ผมเข้าใจชีวิตทันที ถือเป็นเรื่องที่ดี ไซยาเซวียนพูดชมกู้จือเหาะ ตอนนี้ฉันเชื่อแล้ว นายกลายเป็นคนดีแล้ว จริงๆกู้จือเหาะยิ้มร่าราวกับพระจันทร์เสี้ยวคุณช่วยเป็นแม่สื่อให้ผมหน่อยสิ ผมจริงจังกับเวิร์นอีจริงๆครั้งแรกที่ผมเห็นเธอก็ตกหลุมรักเธอแล้ว ไซยาเซวียนครุ่นคิด นายรู้ไหมว่าเวิร์นอีผ่านอะไรมาบ้าง กู้จือเหาะพูดอย่างไม่ใส่ใจเวิร์นอีบอกว่าเพิ่งเลิกกับแฟน ตอนนี้โสด ทำไมเหรอครับ ไซยาเซวียนถอนหายใจแล้วส่ายหน้า นายรู้ไหมว่าแฟนเก่าของเธอคือใคร เขาคือมู่เฉิงซีตำรวจชั้นสูงในเมืองหลง อะไรนะกู้จือห่องเงยหน้าขึ้นมาด้วยความตกใจเมื่อสองสามวันก่อนมู่เฉิงซีเพิ่งแต่งงานไม่ใช่เหรอครับ ถูกต้องไซยาเซวียนพยักหน้ามู่เฉิงซิกนั้นหน้าด้านมาก ตอนนั้นตามจีบเวินอีแทบตาย แล้วยังคุกเข่าขอเธอแต่งงาน แต่สุดท้ายกลับทนแรงกดดันจากครอบครัวไม่ได้ ทิ้งเวินอีแล้วไปแต่งงานกับคุณหนูตระกูลย่า เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเวินอีมาก ดังนั้นรั่วปิงก็เลยส่งเวินอีมาเรียนที่ประเทศเอ้าตู กู้จือห่อมองไปทางห้องน้ำด้วยความปวดใจอย่าเซวียน ผมจริงจังมากนะครับ ถ้าเวินอียอมคบกับผม ผมจะรับผิดชอบเธอแน่นอน ไซยาเซวียนยิ้มแล้วพยักหน้าพอได้แล้ว นายลองจีบดูสิ ดูว่าเวินอีจะชอบ นายไหม แต่ฉันขอเตือนนะ นายห้ามเล่นกับความรู้สึกของเวินอีเด็ดขาด ไม่ใช่แค่ฉันที่ไม่มีวันยกโทษให้นาย เหลิ่งรั่วปิงเป็นคนยังไง นายรู้ดีที่สุด ถ้านายกล้ารังแกน้องสาวของรั่วปิง รั่วปิงต้องหักคอนาย แน่ๆฮ่าฮ่า กู้จือเหาะก้มหน้าลงแล้วหัวเราะ นึกถึงหน้าเหลิ่งรั่วปิงอดไม่ได้ที่จะเศร้า เธอเป็นผู้หญิงที่วิเศษมาก เขาไม่คู่ควรกับเธอ หวังว่าเธอจะยอมให้เขาดูแลน้องสาวของเธอ ตอนที่เวินอีกลับมาที่โต๊ะบนโต๊ะมีคนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนซึ่งก็คือฉู่เทียนรุ่ย ฉู่เทียนรุ่ยนั่งข้างไซหยาเซวียน ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงไปนั่งข้างๆ กู้จือห่อ เธอเองก็ไม่ใช่คนโง่ดูออกว่ากู้จือห่อชอบเธอ ดังนั้นเธอจึงรู้สึกประหม่ามาก แววตาของกู้จือห่อ ราวกับน้ำพุที่อ่อนโยน ไหลเวียนรอบตัวเวินอีกินเยอะๆนะครับ ขณะพูดเขาก็ตักหูฉลามให้เธอ ขอบคุณค่ะเวินอีเกรงเล็กน้อย เงยหน้าขึ้นมองฉู่เทียนรุ่ยด้วยความกระอักกระอ่วนคุณฉู่มาได้ยังไงคะ ฉู่เทียนรุ่ยยังคงเป็นคนตลกแฟนเรียกตัวมา จะกล้าขัดคำสั่งได้ยังไง ฮ่าฮ่า ไซหยาเซวียนหัวเราะแล้วซบแขนฉู่เทียนรุ่ยอย่างมีความสุข เมื่อก่อนเธอไม่กล้าคิดฝันว่าฉู่เทียนรุ่ยจะรักและตามใจเธอมากขนาดนี้ความรักในวันนี้ ทำให้เธอรู้สึกว่าสิบปีที่ผ่านมาคุ้มค่ามาก กู้จือห่อพูดหยอกล้ออย่าเซวียน ความพยายามของคุณในที่สุดก็สำเร็จ สุดท้ายคุณก็จีบพี่เทียนรุ่ยติด ไซหยาเซวียนไม่รู้สึกเขินอาย เรื่องที่เธอตามจีบฉู่เทียนรุ่ยรู้กันทั้งเมือง เธอไม่กลัวว่าคนอื่นจับมานินทาหรอกสิ่งนี้เรียกว่าสวรรค์ไม่ใจร้ายกับคนที่มีความพยายาม ฉู่เทียนลูบจมูกไซหยาเซวียนด้วยความมันเคี้ยวไม่อายเลยนะครับ ไซหยาเซวียนกัดนิ้วของฉู่เทียนรุ่ยเบาๆหึ ถ้าอายแล้วจะจีบพี่ติดเหรอคะ ฮ่าฮ่า ทุกคนบนโต๊ะอาหารหัวเราะกับความน่ารักของไซหยาเซวียน เป็นเรื่องที่บังเอิญมาก เวลานี้ไซตี้จวินเดินออกมาจากห้องอาหารกับเพื่อนอีกหนึ่งคน เมื่อเห็นพวกไซหยาเซวียน จึงบอกลาเพื่อนอย่างมีมารยาท จากนั้นเดินเข้าไปหานอกองสาวบังเอิญจัง อยู่ด้วยกันได้ ไซตี้จวินยังคงเป็นผู้ชายอ่อนโยนทุกท่วงท่าของเขามีความเป็นสุภาพบุรุษ เพียงแต่ถ้ามองอย่างละเอียดคุณจะเห็นบางอย่างเปลี่ยนไปเล็กน้อยคนที่สูญเสียผู้หญิงที่รักสุดหัวใจมักจะให้ความรู้สึกบางอย่าง เวินอียิ้มด้วยความอ่อนโยนคุณไซคุณเองก็มากินอาหารที่นี่เหรอคะ ไซตี้จวินยิ้มแล้วพยักหน้าครับ ผมมาคุยธุรกิจจะกับเพื่อนนิดหน่อยตามด้วยเลิกคิ้วขึ้นมองไปทางกู้จือเหาะจือเหาะ ตอนนี้นายดูดีมากเลย ได้ยินว่าทำ ผลงานออกมาได้ดีด้วย ท่านกู้คงดีใจมาก กู้จือเหาะพยักหน้าด้วยความเขินอายนิดหน่อยเท่านั้นครับ ไซตี้จวินยิ้มราวกับพี่ชายคนโตเยี่ยมมาก คนเรากลับตัวกลับใจได้ พี่ดีใจกับนายจริงๆแววตาอ่อนโยนของกู้จือห่อมองไปที่เวินอี พูดเสียยงเศร้าเมื่อก่อนผมเด็กมาก ทำตัวให้คนเกลียด หวังว่าผมในตอนนี้ จะเป็นที่รักของทุกคนนะครับ ไซตี้จวินที่ฉลาดหลักแหลมเพียงแค่มองก็รู้แล้วว่ากู้จือห่อต้องการอะไร อดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างมีเลสไนกู้จือห่อในตอนนี้ถือเป็นคนที่มีความสุข ถึงแม้ตอนนั้นเขาจะคิดว่าเหลิ่งรั่วปิงคือชูหนิงซยา แต่เขาก็ตกหลุมรักเธอแล้วจริงๆซึ่งนั่นคงเป็นเพราะบุคลิกของเหลิ่งรั่วปิง อีกทั้งเวินอีเองก็มีส่วนคล้ายเหลิ่งรั่วปิงเช่นนั้นการที่กู้จือเหาะตกหลุมรักเวินอีก็ถือเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ว่าเวินอีคือคนที น่ะเหลิ่งรั่วปิงให้ความสำคัญมาก เธอจึงเป็นคนที่ไซตี้จวินให้ความสำคัญเหมือนกัน ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องเตือนกู้จือเหาะ ดังนั้นไซตี้จวินจึงมองเวินอีราวกับเป็นพี่ชาย จือเหาะ เวินอีเป็นน้องสาวของรั่วปิง นายรู้แล้ว ใช่ไหม กู้จือเหาะเข้าใจความหมายของไซตี้จวินครับ รู้แล้วครับ เมื่อกี้ยาเซวียนบอกกับผมแล้ว ไซยาเซวียนเป็นคนฉลาดรู้ทันคน เธอคือพยาธิในท้องของพี่ชาย จึงยิ้มแล้วรีบพูด รู้แล้วค่ะค่ะ พี่ มองไปทางไซตี้จวินแล้วขยิบตาสื่อในสิ่งที่เธอต้องการจะสื่อซึ่งก็คือกู้จือเหาะรู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเวินอีแล้วไม่ถือสาใดๆไซตี้จวินยิ้ม แล้วไปที่เวินอี เวินอี เคยคิดไหมว่าอยากจะพัฒนาไปทิศทางไหน เวินอีเรียนศิลปศาสตร์ แต่ศิลปะแบ่งเป็นหลายอย่าง เธอชอบด้านดีไซน์ออกแบบ ถึงแม้เธอจะเกิดที่บ้านตระกูลเจียง มีความรู้ด้านสิ่งก่อสร้างมากมาย แต่นิสัยของเธอกับเหลิ่งรั่วปิงไม่เหมือนกัน เธอไม่ชอบออกแบบอาคารขนาดใหญ่แบบนั้น รักที่จะอยู่ในโลกใบเล็กๆ ของหญิงสาว อย่างเช่นการออกแบบเสื้อผ้าและเครื่องประดับเป็นต้น ตั้งแต่เวินอีมาประเทศเอ้าตู ไซตี้จวินเป็นคนดูแลเธอมาดลอด ดังนั้นจึงไว้ใจเขามาก คุณไซคะ ฉันชอบการออกแบบเสื้อผ้าและเครื่องประดับค่ะ ไซตี้จวินยิ้มพร้อมกับพยักหน้า อืม ดีมาก งานแบบนี้เหมาะกับผู้หญิง แล้วพูดด้วยความจริงใจ ตอนนี้เธอฝึกประสบการณ์ในบริษัทของพี่ ซึ่งไม่ตรงสายเท่าไหร่ พี่แนะนำเธอไปทำงานที่บริษัทของจือห่อดีกว่านะ ตอนนี้เขาเป็นคนรับผิดชอบบริษัทแฟชั่น ซึ่งอยู่ภายใต้ชื่อของบริษัทกู้ซื่อ ตรงสายมากกว่า กู้จือเหาะเข้าใจทันที ไซตี้จวินออยากสนับสนุนเรื่องของเขากับเวินอีเขารู้สึกขอบคุณมาก แต่ก็แสดงออกมาโจ่งแจ้งไม่ได้ กลัวจะทำให้เวินอีตกใจ ดังนั้นจึงยิ้มแล้วหันไปมองเวินอี ผมได้ยินหยาเซวียนบอกว่า ก่อนหน้านี้คุณเคยจัดงานนิทรรศการ ซึ่งส่วนมากเป็นด้านแฟชั่น ผมเห็นภาพบางส่วนแล้ว เยี่ยมมาก ผมอยากจะเชิญคุณมาทำงานที่บริษัทอยู่พอดี แต่ไม่รู้ว่าคุณจะให้เกียรติมาไหม เวินอีเขินอาย แก้มของเธอแดงระเรื่อคุณกู้คะ ความรู้ของฉันยังน้อย กลัวว่าจะไม่มีความสามารถมากพอในการทำงาน นี่ เวินอีไซยาเซวียนรีบพูดไปที่บริษัทของจือห่อไม่ได้ไปทำงานสักหน่อย ไปเรียนรู้งาน จะกลัวอะไรล่ะ ถ้าเขากล้ารังแกเธอ ฉันจัดการให้เอง ไซตี้จะวินยิ้มด้วยความอ่อนโยนเขาเหมือนรับบทพี่ชายคนโตตลอดเวลาใช่ เวินอี ถือว่าไปฝึกประสบการณ์ พี่รู้จักจือห่อมานานแล้ว ไม่ใช่เรื่องแย่แน่นอน ความคิดของไซตี้จวินเรียบง่ายมาก เขาอยากให้เวินอีเดินออกมาจากความรักครั้งเก่าให้เร็วที่สุด ถ้าเวินอีมีความสุข เหลิ่งรั่วปิงถึงจะมีความสุข การที่เขาช่วยเวินอีคือการรักและปกป้องเหลิ่งรั่วปิงรูปแบบหนึ่ง กู้จือหอกคนนี้ถึงแม้เมื่อก่อนจะเคยเป็นคนไม่ดี แต่เขาเป็นคนฉลาดไม่อย่างนั้นหลังจากทำงานในบริษัทระยะเวลาสั้นๆก็คงแสดงผลงานไม่ได้วันนี้เขากลับตัวกลับใจแล้ว ทำงานเก่งและมั่นคง รู้ว่าควรวางตัวอย่างไรถ้าอย่างนั้นแบบนี้ เวินอี เดี๋ยวผมพาคุณไปเดินดูบริษัท ดูว่าคุณชอบสิ่งแวดล้อมที่นั่นหรือเปล่า ไซตี้จวินยังคงยิ้มอ่อนโยนเสียงของเขาหวานใสแบบนั้น ก็ดี เวินอี เธอลองไปเดินดูบริษัท ถ้าไม่ชอบพี่ค่อยหาบริษัทที่หน้าที่ตรงสายในการฝึกงาน เงยหน้าขึ้นมองกู้จือหอกจือหอก เวินอีเป็นน้องสาวของรั่วปิง เท่ากับว่าเป็นน้องสาวของฉัน นายต้องดูแล เธอให้ดี กู้จือหอรีบพยักหน้าวางใจเถอะครับพี่ตี้จวิน ไซตี้จวินนบยักหน้าฉันมีธุระนิดหน่อย ขอตัวก่อน พูดจบ ไซตี้จวินลุกขึ้นแล้วเดินออกไป